วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นรถบัสคันนี้นะครับ หรือรีวิวคันนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับก็แบบระบบจัดเต็มนะครับคันนี้ โอเคครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOFLIO นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นรถบัสคันนี้นะครับ หรือรีวิวคันนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูรีวิวรถบัสนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดระบาดนะครับ ก็อย่าลืมป้องกันตัวเองนะครับ เอ้ยมันแปลกๆไหมวะคำนี้ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ เออ ป้องกันตัวเองมันแปลกๆว่ะโอเคครับ เออ ก็ตามนั้นครับ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ ผมก็เป็นห่วงนะครับ ก็ผมเป็นห่วงทุกคนนะครับ ก็ช่วงปีใหม่นะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ถ้าใครแบบกดไลค์ก็ยิ่งสุขภาพแข็งแรงนะครับ ยิ่งอยากได้อะไรก็ขอให้ได้นะครับสำหรับปีใหม่นะครับ โอเคครับ ก็นอกเรื่องไปไกลแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ในเกมกันเลยนะครับ ผมก็ไปดูกันที่รถคันนี้เลยนะครับ ผมจะมารีวิวรถคันนี้นะครับ ผมคันนี้เป็นรถของอิสระการนะครับ ผมเป็นรถของจังหวัดอะไรนะเออเป็นรถของจังหวัดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ไปศึกษาเรื่องนี้มานะครับ โอเคครับ ก็เข้าเรื่องมาเลยนะครับ คันนี้นะครับก็แบบระบบจัดเต็มนะครับ คันนี้มีทุกระบบนะครับผมก็ใครที่อยากได้ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมอัพคลิปแจกนะครับ ก็จะได้ก่อนเพื่อนเพื่อนเลยนะครับ ถ้าใครที่ช้านะครับก็จะอดได้นะครับ เพราะว่าถ้าแบบลงนานอ่ะ มันจะลิงก์หายนะครับ แต่ผมแก้ให้ใหม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็มาที่การรีวิวรถกันเลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวไปดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าคันนี้มีสติกเกอร์เขียนว่าทีมเส้นเหนียวนะครับ แล้วก็ของฝากแม่บัวคำนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูที่ด้านข้างกันเลยนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับด้านข้าง นี่ก็เป็นล้อสแกนเนียนะครับคันนี้น่าจะเป็นยูโรแปดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ส่วนด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์นะครับ อิสระการนะครับ ก็เบอร์โทรติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรไอ เบอร์เบอร์โทรอะไรอะโอ้อะไรครับเนี่ยลิ้นพันไปหมดแล้วครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็เบอร์โทรติดต่อก็ นี่เลยนะครับ ส่วนคันนี้เป็น แปดล้อนะครับเป็นเพาสแกนเนียเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ด้านหลังกันเลยนะครับ หน้าคันนี้น่าจะเป็นเครื่องสแกนเนียนะครับผม นี่ท่อนะครับ สุดจัดครับคันนี้สุดจัด ใครที่อยากได้ก็กดติดตามไว้เลยนะครับผมต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผม จะพาไปดูที่ด้านในกันเลยนะครับผม นี่นะครับภายในรถก็เก็บงานละเอียดมากเลยนะครับ นี่นะครับกระจกก็มองเห็นนะครับ พวงมาลัยก็หมุนได้นะครับ เครื่องเสียงจัดเต็ม เดี๋ยวเราพาไปดู ภายในด้านบนนะครับ อ้าว นี่นะครับภายในด้านบนนะ เบาะว่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ นี่ ก็ซูมได้สุดแล้วครับเท่านี้นะครับซูมได้เท่านี้นะ ดูสำหรับที่คนขับนะครับ นี่นะครับสำหรับคนขับนะครับ โอเคครับต่อไปผมจะพาไปดูที่ระบบไฟของคันนี้เลยนะครับผม นี่นะครับระบบไฟรอบคัน โอเคครับไปดูที่ระบบเปิดประตูกันเลยนะครับผม นี่นะครับประตูนะครับ สวยครับคันนี้ ระบบเปิดประตูก็สวยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูที่ระบบเบอร์หนึ่งกันเลยนะครับ เบอร์หนึ่งน่าจะเป็น ยกรถขึ้นยกรถลงนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็ไปดูที่ระบบเบอร์สองกันเลยนะครับ เบอร์สองก็เปิดประตูคนขับนะครับผมแล้วก็ประตูฉุกเฉินครับผม นี่คราวนี้ไฟเลี้ยวเร็วด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูที่เบอร์สามเลยนะครับเบอร์สามนะครับเป็นระบบเปิดห้องเครื่องนะครับผมก็ดูเครื่องนะครับโอ้โหเก็บงานละเอียดมากครับคันนี้ นี่นะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูระบบขับเคลื่อนของคันนี้เลยนะครับว่าจะสวยจะเท่แค่ไหนนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับผม
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I do. Better than the rest, just watch me go. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it own. Call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words.
โอเคครับก็สำหรับการรีวิว mod รถบัสอิสระการนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ผมได้รีวิวรอบคันไปหมดแล้วนะครับ ก็ใครที่ชอบที่ผมทำคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม